สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เราก็อยู่กันในเกม Strike Royale นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาไต่แรงกันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในแรงของ Platinum นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเกมนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ <laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้งานเยอะนิดนึงนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาอัดคลิปลงสักเท่าไหร่นะครับ โอเค มาแล้วครับ ด่านนี้ผมจะเล่นเป็น sniper นะฮะ เอ๊ะ หรือว่าเป็นตัวนี้ดี ผมเล่นเป็นตัวนี้ดีกว่านะฮะ ตัว อาร์ พี จี นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มันใช้บูมเมอแรงนะฮะ แล้วผมก็จะ เลือกไอเทมยุทธวัฒน์ทันทีเป็นพื้นที่ควอนตัมนะครับ ซึ่งเวลาเรากดใช้งานของไอเทมยุทธยุทธวิธีเนี่ยครับ มันจะทำให้ตัวเราเหมือนกับ หายตัวไปสักพักหนึ่งนะครับ เราเอาไว้ใช้ในการหลบ skill นะครับ หลบ skill หลบการโจมตีของฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งเป็น skill เอาชีวิตรอดของเรานะครับ ซึ่งผมเพิ่งปลดล็อกได้มานะครับ เป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะดี พอสมควรเลยนะครับสำหรับ สายบูบูนะครับ สายนักฆ่าอย่างเรานะครับ ตัวอาร์ พี จี ในจุดเด่นของมันก็คือการขว้างบูมเมอแรงครับ ขว้างออกไปแล้วมันก็ทำ damage แล้วก็ เหมือนทำ damage สองครั้งนะครับ คือ มันจะขว้างไปแล้วก็กลับนี่แบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเด้งมาหาตัวนี่นะครับ แต่นี่ก็จะเป็นการทำนี่ครับ นี่ครับ นี่มันจะหายตัวแป๊บแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ไม่ทันนะครับ โอ้มันบุกมาตีฐานผมแล้ว เอ้ย อย่าอย่าอย่า อย่า อย่าซ่า อย่าซ่า อย่าซ่ากับกับพี่น้อง โอเคครับ ตอนนี้เราต้อง ต้องรีบบุกนะครับ โอ้ย หลุดไปกลางวงนะโดนโดนในตัวแบ็คแจ็คมันกระชากนะครับ ตอนนี้ผมต้อง พยายามสังหารพวกมันให้หมดนะครับสังหารฝั่งตรงข้ามให้หมดนะครับ นี่ครับ สังหาร ชึบ ปึ๊บ โอ้ยไม่รอดนะครับ อยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่นะครับตอนนี้ผม ฝั่งทีมเขาค่อนข้างที่จะ ถึกนะครับ skill ของเขาอาปาเช่นี่ครับมันจะขว้างบูมเมอแรงนะครับ ออกไปสองอันแล้วครับถ้าโดนนะครับมันก็จะทำการ stun ศัตรูนะครับ โอ้ยกด skill ไม่ทันนะครับผมจะกด skill หลบ เออ นี่ครับเดี๋ยว ต้องระวังตัวแบ็กแจ็คนะครับมันกระชากนะฮะ โอ้โห โดน stun นะครับเมื่อกี้นี้ ฝั่งตรงข้ามก็มีตัวอาร์พีเช่เหมือนกันนะครับ ผมจะ ulti ไว้นะครับ นี่ครับร่วงครับ เอ้ยลบลบนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับตัวของผมจะหายตัวไปนะครับเมื่อกี้ โอเคครับเกมพลิกครับเกมพลิกครับเกมจะพลิกไหมเกมจะพลิกไหมโอ้โหตายยกทีมเลย นี่ครับล่วงครับ ถ้าเรายังรักษาเวลาระยะ การทำลายขนาดนี้มัน ก็มีโอกาสชนะนะครับถ้าแบบนี้ นี่ครับ โอ้ชนะครับ โอ้โห เกมพลิกนะครับ เกมพลิกนะครับ เป็นจังหวะในการสวนคืนพอดีเลยนะครับ จบกันไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ เรามาดูรอบที่สองนะครับ มันจบไวนะครับสำหรับเกม Strike Royale นะครับ แต่หนึ่งรอบเนี่ยมันจบ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบที่สองนะครับ อ้าว ด่านเดิมนะฮะ ด่านเดิม ผมจะใช้ตัวอะไรดีวะ ตัว เอาเป็น sniper ไหมครับ <laughs> เนาะเอาเป็น sniper ลองเอาเป็น sniper นะครับ ไอเทมยุทธวิธีผมใช้เป็นทุ่นระเบิดเอานะครับ เอาไว้วางนะช่อง ทางเดินนะครับ เวลามีคนจะมาลอยที่ฐานทัพของเรานะครับ skin นี้ผมได้มาฟรีนะฮะ มันจะมีกิจกรรมแจกอยู่นะครับสำหรับ skin ของตัวเอลีน่านี่นะครับ ผมชอบเล่นนะครับไอตัวเอลีน่านี่ครับ เพราะว่ามัน damage มันทำค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ เวลา เวลามันยิงมันก็ถ้ายิงโดนศัตรูศัตรูที่ ที่โดนยิงนะที่โดนเรายิงมันก็จะ เดินช้าลงนะครับ เวลามันโดนยิงนะครับ แต่ตัวมันก็จะเบาบางนะครับ พยายามรักษาระยะห่างดีๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะสำหรับตัวเอลีน่า อาศัยว่าเล่น เฮ้ยชุบนี่ โอ้ย นี่โอ้ยล่วง <laughs> แลกลำฮะ อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับสำหรับฐานทัพของแต่ละฝ่ายนะครับ ระยะไกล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 เอ้ย reload พอดี โอ้ย มันเข้ามาประชิดตัวเลยนะครับเมื่อกี้นี้ นี่เปิดอันติ นี่ครับเปิดอันติยิงเลยครับ อันติของเอลิน่ามันก็จะเป็นการเปิดแผนที่นะครับ แล้วก็ยิงระยะไกลนะครับ แล้วก็ยิงทะลุด้วยนะครับ นี่มันมาลอยฐานทัพผมอะ โอ้ย โดนอะไรเนี่ย โอ้โห มันเปิดอันติพอดีเลยนะฮะ ทีมผมไม่มีตัวแท้งที่แบบ ยืนประจันบานเลยนะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห รอบนี้แพ้นะครับ ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะฮะ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ทีมเราไม่มีตัวระยะแบบ ระยะใกล้นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> เกมมีแพ้มีชนะนะครับ เล่นสนุกสนุกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุยรอบที่สามกันนะครับ มาดูซิว่า รอบที่สามนี้เราจะชนะหรือแพ้นะครับ ด่านไหนเอ่ย เอียด่านนี้ ผมเลือกเล่นเป็นในตัว ที่มันสร้างป้อมนะฮะ ตัวยูน่าเนี่ยครับ นี่ สำหรับไอเทมยุทธวิธีที่ผมแนะนำเลยนะสำหรับตัวนี้มันต้อง เป็นอะไรนอกเหนือจากนี้ไม่ได้แล้วนะครับสำหรับไอไอเทมเร่งเวลานี่นะครับ ก็คือเอาไว้ใช้นะครับ ก็คือเอาไว้ใช้ skill นะครับ เวลา skill ของเรา cooldown อยู่นะครับ ถ้าเรากดไอเทมยุทธวิธี ที่เร่งเวลานี้นะครับ cooldown skill ของเราก็จะหายไปนะครับสำหรับ skill ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ ulti นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราสร้างป้อมปืนได้ ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องนะครับ โอ้ทีมเขามีตัวแท้ง สองตัวเลยนะครับ มันก็มีตัวอลิสหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวฮิวนะครับ ทีมเราก็โอเคนะฮะ น่าจะ สบายๆนะครับรอบนี้ ผมจะสร้างป้อมป้อมปืนไว้ใน ในป่าหญ้านะครับ ชุบนี่ครับ ผมก็ยิงอย่างนี้ครับ ออกมายิงอย่างนี้ครับ นี่ครับล่วงไป นี่ครับกดสร้างป้อมสร้างใหม่ครับโอ้ย อ้าวสร้างผิดที่นะครับ นี่ครับยิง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 ให้โล่มันหายครับ โอ้โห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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามาเจอหน่อยเจอหน่อยเจอหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวผมรอเลือดผมดีก่อนเอาละเลือดผมดีเดี๋ยวผมรอรีเลือดแป๊บนึงนะ นี่ครับสร้างป้อมปืนไว้กลางเลยครับ โอเคครับ นี่ครับสร้างป้อมปืนแล้วยิงครับนี่ครับได้ค่าแล้วครับ นี่ครับสร้างป้อมปืนไม่ยิงครับ โอ้ย เนี่ยครับตัวอลิสมันเวลามัน มันปล่อยพลังมามันจะมีการชิ่งนะครับ นี่ครับมันจะชิ่งโดน ตัวของเราด้วยนะครับ โอเคครับ ห้าสี่สาม เดี๋ยวรอ cooldown ก่อนนะครับโอ้โห ulti มัน ulti มาแล้ว นี่โอ้ยหนาแล้วหนาแล้วหนาแล้ว หนาแล้วหนาหนาแล้ว โอ้โอ้ยสามพันโอ้โอ้โอ้ย มันบุกมาเลยนะ <laughs> โลกมันหนามากเลย ไอตัวเซตนะครับ แต่ทีมเราโอเคครับยี่สิบแล้วครับ เดี๋ยวผมสร้างปืนป้อมปืนไว้ดักไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับยิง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 อย่างเดียวครับ สิบเก้าแปดเจ็ด อย่าลิงตายเฮ้ย นี่ครับ โอเคครับชนะหมูหมูเลยนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้มันก็เป็นเกมที่สนุกนะครับแต่แต่มัน ผู้เล่น ไม่ค่อยจะมีใครเล่นเท่าไหร่นะครับ มีแหละแต่ว่ามัน กระแสมันยังไม่ค่อยจะดังเท่าที่ควรนะครับผมคิดว่านะครับ พอผมเล่นแป๊บเดียวเนี่ยผมจะเปิดให้ดูนะฮะ อันดับของผม แรงในประเทศนะฮะ เดี๋ยวกันนะ มันดูไม่ได้ นี่นะครับแรงในประเทศนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ชื่อผมอยู่อันดับสองแป๊บ ผมเล่นแป๊บๆนะฮะ เพื่อนๆที่หาเกมเล่นๆฆ่าเวลาก็นำเลยนะครับสำหรับเกม Strike Royale นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ลากันไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ